สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาลงคลิป แยกบอร์ดนะครับ บอร์ดทองคำ นะครับ ในบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ที่จริงว่ามีทองคำไหมมีนะครับแต่มันจะ มีเป็นบางบอร์ดเท่านั้นนะครับบางชนิดก็มีบางชนิดก็ไม่มีครับอย่างที่ผมจับนี่ครับนี่ครับตัวอย่าง นี่ครับมีนะครับทองคำอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ครับนี่ครับ ไหมครับนี่ เราต้องไปสกัด นะครับต้องมีวิธีสกัดนะครับสำหรับใครชอบสกัดทองครับนี่ครับ ในในนี้นะครับอืมมันจะมีนะครับนี่ครับด้านใน นี่ครับ เห็นไหมครับมันจะเป็นเหลืองๆข้างในนี่ครับอันนี้เป็นของ ฮาร์ดดิสก์นะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้มันจะอยู่ใน ซี พี ยู นะครับ คอมพิวเตอร์นี่ครับ ต่อไปนะครับ อันที่สอง อันที่สอง นี่เลย บอร์ด นะครับ มันจะอยู่ตรงไหนรู้ไหมครับทองคำ ทองคำจะอยู่ นี่ นี่ครับ ที่นี่ครับที่จริงมันจะมีไม่เยอะนะครับนี่ครับ ทองคำ จะอยู่ด้านนอกนะครับ ข้างในนะครับอาจจะเป็น ทองแดงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับนี่ครับ จริงมันมีส่วนผสมของ ทองคำ ทองเหลืองนะครับนี่ นี่ครับเห็นไหมครับนี่ ที่จริงต้องมีวิธีสกัดนะครับสกัดทองคำออกมามันจะมีทองเหลืองทองแดงนี่ครับในนี้แล้วก็ ในนี้นะครับ ในนี้ ไอซีแบนนะครับ ก็ตะขาบนะครับแล้วก็ในนี้นะครับ มันจะมี ทองคำอยู่นะครับนี่ครับอันนี้ ต้องมีวิธีสกัดเอาออกนะครับนี่ครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปก็คือนี่เลย ไม้บรรทัดนะครับ ไม้บรรทัดอยู่ตรงไหน นี่เป็นบอร์ด ทีวีจอแบนนะครับนี่ครับอยู่ตรงนี้นะครับ จะยกตัวอย่างให้ดู สองอันนะครับมีสองอันนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ อยู่ตรงนี้ครับนี่นี่ นี่นะครับเหลืองๆเนี่ย อันนี้เป็นทองคำแท้นะครับ แต่ต้อง มีวิธีสกัดนะครับนี่ครับแพงมากเลยนะครับ นี่ครับชั่งกิโลขาย ต่อไปนะครับ มีอีกนะครับ นี่เลยครับการ์ดจอ เห็นไหมครับ นี่ครับ เหลืองๆนี่ คือทองคำนะครับการ์ดจอ ต่อไปมีอีกนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกนะครับ ต่อไปก็คือแรมนะครับ นี่เป็นแรมนะครับ แรมหนาแรมบางครับนี่ เห็นไหมครับเหลืองๆ ในนี้ จะมีทองคำนะครับเหลืองๆนี่ครับนี่ครับ ทองคำนะครับ จะมีเฉพาะเครื่องสื่อสารเท่านั้นนะครับนี่ครับ ส่วนบอร์ดทั่วไปนะครับนี่แบบนี้มันจะจะอยู่กับประเภทตัวนี้นะครับนี่ครับ นี่จะมีไม่เยอะนะครับมันจะมีน้อยมากเลยนะครับ นี่ครับ จะเยอะที่สุดก็คือ ของโทรศัพท์นะครับบอร์ดโทรศัพท์จะมีเยอะนะครับ เพราะว่าของผมไม่ค่อยมีนะครับบอร์ดโทรศัพท์ นี่ครับ ส่วนบอร์ดทีวีนะครับ ไม่มีนะครับ บอร์ดทีวีมีแต่แร่ทองแดงแร่เงินเท่านั้นนะครับนี่ครับ นี่นะครับจะไม่มีนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับนี่ครับ